เดี๋ยวไปแบ่งให้เพื่อนร่วมงานนะครับผมชั้นครับผม น้ำลงไปแล้วนะครับ น่ากินไหมเอ่ย สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้มาซ้อมมันน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไหมเดี๋ยวลองไปช่วยรู้กันนะครับผม ก็มีแต่บกเหลี่ยมครับคุณผู้ชม กินไม่ทันนะครับผมเก็บไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ ในบกเหลี่ยมแถวนี้นะครับผม อันนี้ยอดกระเจี๊ยบ นี่กล้วยนี่เพิ่งปลูกใหม่นะไอ้กล้อง อันนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า อันนี้จะเป็นกล้วยนี่นะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยหอม นี่จะเป็นกล้วยหอมนะครับ นี่เพิ่งปลูกใหม่ได้มาสองต้นนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ว่ามันจะมีด้วยมีแต่บกเหลี่ยมอ๋อเก็บไปหมดแล้วแต่ก็ น้องหญ้ามันโอ้เกินนะไม่ได้ตัดหญ้าเหรอ อ๋อ อันนี้เน่าอ๋อนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่โอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้มันเน่าอ่ะแล้วก็ ไก่กินนั่นน่ะ โอ้นี่โอ้นี่ลูกใหญ่เก๋แล้วก็โอ้ไม่เก๋ไม่อยู่ เนี่ยไม่นี่อีกหนึ่งลูกอ่ะ อันนี้น่าจะเก๋แล้วมั้ง ฮะก็โอ้ไม่เก๋ โอ้แต่น้ำเต้าใหญ่นะ อะไรกินมันเนี่ยโอ้ดู <laughs> แล้วก็ดู โอ้นี่แฮมดู <laughs> นี่เป็นไงบ้างล่ะคุณผู้ชมไหนบอกว่าไม่มี ดู โอ้โห มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ย <laughs> มันมาอยู่ติดกันนี้ดู แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวไปแบ่งให้เพื่อนร่วมงานนะครับผมพอแล้ว เรากินแค่ลูกเดียว นะครับผมเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับวันนี้โคชานจะผัดนะครับผมแล้วผัดใส่หมูสามชั้นนะครับผมนี่แล้วก็ดู <laughs> เยอะมากเลยนี่หมูสามชั้นแล้วก็ หมูสามชั้น ซื้อมาเมื่อวานแล้วนะครับแล้วก็มาดูเครื่องปรุงด้วยนะครับผมเครื่องปรุงก็นี่มีชูรสมีเกลือพริกแดงข้าวมิ้นนะครับกระเทียมพริกสด ตามด้วยน้ำมันนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับผมเตรียมเครื่องหั่นหมูสามชั้นก่อนนะครับ นี่ก็หั่นแบบนี้นะครับ นี่ลูกนี่ห้ามขึ้น สุกี้ โอ้โหผัดจีนหรือว่าผัดมะนาวนั่นนะครับผมดู ใส่พริกก่อนนะครับ นี่ มันตำกระเทียมก่อนนะครับก็ตำกระเทียมก่อน หมอเขียนโขกมานะครับผมใส่นี่ ใส่เกลือนิดหน่อยครับ เอาละครับผม เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวปอกมะนาวก่อนนะครับ ครับผมแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม นี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ให้ ทีมงานของพวกนี้นะครับผมทีมงาน ของครัวรัฐฉานมาทำงานอยู่ แบ่งให้กันกิน แล้วครับ วันนี้ผม ครับผมนี้นะครับ นี่เลยครับเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนนะครับ โอ้วางกระทะลงแล้ว มันนิดหน่อยนะครับ อ้าวรอมันร้อนก่อนโอ้ วางแล้ว ใส่กระเทียมลงไปครับ ขมิ้นนะครับผม มิ้นป่น โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับโอ้กระเทียมหอมแล้วนะครับผม ก็ใส่นี่ลงไป พริก แล้วก็หมูสามชั้นครับผม ครับผมหมู โอ้โหหมูหอมแล้วทุกท่านเลย แล้วก็ใส่นี่ใส่มะนาวลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ปรุงแล้วนะครับ พริกแดง ผงนัว เกลืออีกนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว โอ้ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ปิดฝาไว้ประมาณ5 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมสุกหรือยังโอ้คำนี้ตะกล้องโอ้ย one two four one two four โอ้ร้อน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  ว้าว โอ้ย โอ้โหไล่แล้วนะครับผมนี่ตะกล้อง โอ้โห น่ากินไหมครับครับผมนี่ตะกล้อง น่ากินไหมเอ่ย อ๋อนี่เก็บไว้ให้ตากล้องนะครับเอาละครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนี่ตากล้อง วันนี้ได้น้ำพริกโคไซมาด้วย อันนี้ครัวฉันทำเองนะครับเนาะแล้วก็น้ำพริกปลาแก้วด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาเพียงชิ้นเดียวด้วย ก็ <laughs> ผู้ช่วยกิน เด้อสุก้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอ้นู่นสุก้าปูน เห็นไหม มา ก้า <coughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อกินก่อนพ่อขอเปิดคลิปก่อนลูก หมกเอี่ยมเลยคุณผู้ชม มันน้ำในเวลาเรา มันหอมเครื่องปรุงหอมข้าวมิ้นหอมเจียวของมันนะครับผมแล้วก็มาใส่หมูสามชั้นลงไปโอ้โหเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม รสชาติผมไม่ต้องบอกนะครับโอ้โหนี่หน่อยมาเอาลูกเอาเดี๋ยวก่อนนะครับให้น้องแมวก่อน คนละชิ้นเอาลูกเอากินกันกินกัน ให้น้องแมวก่อน เอาลูกเอา ครับ ต่อไปก็ ครัวรัชชานะโอ้ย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  น้ำพริกกินกับอะไรก็อร่อยน้ำพริกโคไซนะครับผมอันนี้ หอมมากแล้วก็ดู โอ้โห หอม กินกับอะไรก็อร่อยนะครับ เราไม่ต้องทำกับข้าวก็ได้เรากินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับผม กินกันหรือยัง หอมกลิ่นนอกหอมกระเทียม อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ ถ้าเรากินไม่หมดเราก็ปิดฝาไว้ เก็บไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ครับ เก็บไว้ได้นานด้วยนะครับผม ปิดไว้แบบนี้ อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ